สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาชมความสวยงามของผีเสื้อราตรีหรือว่าปีกผีเสื้อ ชื่อวิทยาศาสตร์ Oxalis จัดอยู่ในวง Oxalidaceae เป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกในกระถางมีความสวยงาม จัดเป็นไม้ล้มลุกที่เป็นทรงพุ่มเตี้ยประมาณ 0.5 เมตร เป็นพืชที่ดูแลง่ายให้ความสวยงามสดชื่น เป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกเลี้ยงกันมากที่สุดนะคะ เพราะถือว่าดูแลรักษาง่าย พุ่มนี้เลี้ยงมาได้2 ปีนะคะ มีความสมบูรณ์จนกระทั่งเขามีดอกออกมาแล้วนะคะ ดอกนั้นจะออกตามซอกใบ ซึ่งดอกของเขานั้นจะมีลักษณะเป็นสีชมพูม่วง กลีบดอกนั้นจะมีอยู่ประมาณ 5 กลีบ ดอกจะเป็นลักษณะดอกสมบูรณ์เพศนะคะ ก็คือมีเกสรตัวผู้ 5-6 ตัว ลักษณะใบนั้นจะเป็นใบประกอบคล้ายกับนิ้วมือนะคะ หุบใบในเวลากลางคืน หลังจากปลูกไปได้ 4 สัปดาห์ ถ้าต้องการให้ดอกนั้นเกิดความสวยงามและเป็นพุ่มสวย ควรที่จะเด็ดยอดนะคะ เด็ดยอดที่ต้นสูงประมาณ 6 นิ้ว แล้วเราก็จะได้พุ่มที่ใหญ่สวยงาม และก็แตกกิ่งก้านออกมาได้มากเลยนะคะสำหรับผีเสื้อราตรีหรือว่าปีกผีเสื้อนี้ ผีเสื้อราตรีขยายพันธุ์โดยการใช้หัวนั้นสามารถแยกนำมาปลูกลงในกระถางใบใหม่ได้เลยนะคะ ขยายพันธุ์ลงในกระถางใบใหม่ได้เลยนะคะ ดินที่ใช้นั้นต้องโปร่งและระบายน้ำได้ดี มีอินทรีย์วัตถุที่สูง การให้น้ำนั้นปานกลาง อยู่ในร่มหรือว่าแดดรำไรได้นะคะ เขาก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดี แนะนำเลยนะคะสำหรับผู้ที่ชอบไม้กระถาง ไม้ที่อยู่ในร่มหรือว่าแดดรำไรนะคะ ดูแลง่ายขยายพันธุ์ง่าย แล้วก็ให้ความสวยงาม ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ